Mint Horror มิ้นจัง อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดู Squid Game ภาคแรก แนะนำให้ไปดูกันก่อน คลิกไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลย ในเช้าวันต่อมาหลังกินอาหารเช้าเสร็จ นายซองดูฮีก็ได้เดินไปหาหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาเห็นว่าเมื่อคืนเธอออกไปข้างนอกห้องนอนมา บางทีเธออาจจะรู้อะไรมาก็ได้ เพราะดูท่าทางเธอดูเครียด
นี่เธอน่ะ ไปรู้อะไรมาใช่ไหมล่ะ
ๆนี่นายพูดเรื่องอะไรนะ
ฉันเห็นนะ ที่เมื่อคืนน่ะเธอออกไปข้างนอกมาตั้งนานน่ะ เธอต้องไปรู้อะไรมาบ้างล่ะ จริงไหมล่ะ ดูจากสีหน้าเธอก็ได้ เธอดูคิดไม่ตกอยู่นะ
แล้วถ้าฉันรู้อะไรมา แล้วทำไมฉันจะต้องบอกนายด้วย
นี่เธอเป็นคนเกาหลีเหนือสินะ เธออาจจะไม่รู้ว่าเกมแรกที่พวกเราเล่นกันน่ะ ที่พวกวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันให้พวกเราเล่นน่ะ มันเป็นเกมที่เด็กเกาหลีใต้เขาเล่นกันนะ ดังนั้นบางทีถ้าเธอพอรู้อะไรมา แล้วมาบอกฉัน ฉันอาจจะบอกเธอก็ได้นะว่าเกมต่อไปที่พวกมันจะให้พวกเราเล่นน่ะคือเกมอะไร
ไร้สาระชะมัด เธอพูดก่อนที่จะไม่สนใจนายซองดูฮีเลยสักนิด ก่อนที่คนที่เดินเข้ามาหานายซองดูฮีจะเป็นคุณลุงคนเดิม
อะไรของยีนั่นกันนะ หยิ่งชะมัดเลย พูดถึงใครอยู่ล่ะพ่อหนุ่ม ก็ยายผู้หญิงเกาหลีเหนือคนนั้นไงล่ะลุง เธอทำไมล่ะ ช่างเถอะลุง ว่าแต่ลุงคิดว่าด่านต่อไปไอ้พวกวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันจะจัดการเกมแบบไหนมาให้เราเล่นกันอีกล่ะลุง ลุงว่านะ มันจะต้องเป็นเกมในวัยเด็กที่เราเคยเล่นเกมไหนสักเกมละมั้ง
คุณลุงพูดพลางคิดร่วมกันกับนายซองดูฮี แต่พวกเขาทั้งสองคนยังไม่ทันคิดออก ผู้คุมก็ได้ปรากฏขึ้นมาตรงประตู และได้พาทุกคนที่เหลือรอดจากเกมแรกไปยังสถานที่แข่งเกมต่อไป ซึ่งในด่านต่อไปนี้ก็เป็นด่านที่มีสีสันสดใส กำแพงห้องรายล้อมไปด้วยก้อนเมฆสีฟ้า และเบื้องหน้าของทุกคนในตอนนี้ก็มีสัญลักษณ์อยู่4อย่าง คือ วงกลม สามเหลี่ยม ดวงดาว และร่ม
ให้ทุกคนเลือกไปยืนตามรูปสัญลักษณ์ที่ตัวเองชอบ แล้วเราจะบอกอีกทีว่าจะให้พวกคุณทำอะไร
พอพวกผู้คุมพูดจบ นายซองดูฮีกับคุณลุงก็เริ่มคุยกันด้วยความร้อนใจ
เอาไงดีอะลุง พวกมันให้พวกเราเลือกไปต่อแถวที่รูปภาพล่ะ ลุงจะเลือกเอารูปอะไรดีเหรอ แล้วพ่อหนุ่มคิดออกหรือยังล่ะ ว่าพวกมันจะให้เราเล่นเกมอะไรนะฮะ จริงๆสัญลักษณ์พวกนั้นมันก็ดูคุ้นๆอยู่นะลุง แต่มันคืออะไรกันน้าผมก็นึกไม่ออกเลยอะลุง คุณลุงพอจะนึกออกไหมล่ะ เอาไงดีลุง เวลาจะหมดแล้ว ผมว่าพวกเราควรแยกย้ายกันเลือกสัญลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันดีไหมลุง ถ้างั้นแล้วลุงจะเลือกอันไหนดีล่ะฮือ ถ้างั้นผมจะเลือกเอาร่มแล้วกันนะ เพราะที่ผ่านมาผมมักจะชอบกลัวฝนตลอดเลย การที่มีร่มมันก็อุ่นใจกว่าไม่มีจริงไหมล่ะลุง จะดีเหรอพ่อหนุ่ม ดีสิลุง ถ้าลุงยังเลือกไม่ได้งั้นเอาแบบนี้นะ เดี๋ยวผมเลือกให้ลุงแล้วกัน ลุงเอารูปดาวเลยสิ เดี๋ยวผมเลือกให้ เอ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้งพ่อหนุ่ม ลุงเกรงใจ โถลุง เกรงจงเกรงใจอะไรกัน เรื่องแค่นี้ปะไปต่อแถวกันลุงเอาดาวนะ
พอทุกคนในห้องเลือกสัญลักษณ์กันครบหมดแล้ว ผู้คุมก็ได้บอกวิธีในการเล่นเกมว่าทุกคนจะได้รับน้ำตาลก้อนตามสัญลักษณ์ที่ตนเองเลือก และจะต้องแกะรูปที่ตนเองเลือกออกมาในสภาพที่สมบูรณ์ในเวลาที่จำกัด โดยที่รูปห้ามแตกห้ามหัก ไม่งั้นจะเท่ากับตาย เมื่อนายซองดูฮีได้ยินดังนั้นเขาก็ถึงกับหน้าซีดขึ้นมาในทันที เพราะรูปร่มที่เขาเลือกมานั้นเป็นรูปที่แกะสลักยากที่สุด รองลงมาก็คือรูปดาวของคุณลุงนั่นเอง
โธ่ซวยแล้วไงตู
ไหนนายบอกว่ารู้จักการเล่นเกมไงล่ะ แล้วทำไมเลือกเอารูปที่ยากแบบนี้
ก็มันคุ้นๆ แต่นึกยังไงก็นึกไม่ออกนี่นา ว่าแต่เธอล่ะ โชคดีจังเลยนะ เลือกสามเหลี่ยมมางั้นเหรอ
งั้นนายก็โชคดีแล้วกันนะ เธอพูดก่อนที่ในตอนนี้จะเหลือเพียงคุณลุงและนายซองดูฮี
แย่จังเลยนะพ่อหนุ่ม นี่ถ้าเราแพ้ ก็เท่ากับปังสินะ ผมขอโทษนะครับคุณลุงที่เลือกดาวให้ลุงน่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยของลุงก็ดีกว่าร่มของนายแหละนะ จริงไหมพ่อหนุ่ม
ก่อนที่เมื่อเวลาเริ่มเดินทุกคนจะเริ่มแกะสลักน้ำตาล โดยแต่ละคนได้รับไม้จิ้มฟันมาคนละหนึ่งเล่มเท่านั้นเพื่อให้ใช้สำหรับในการแกะสลักเกมในครั้งนี้ และพอทุกคนเริ่มแกะสลักได้ไม่นานก็มีเสียงปืนดังขึ้น คนที่ทำสัญลักษณ์ในน้ำตาลแตกจะถูกกำจัดทิ้งทันที ซึ่งเสียงปืนก็ได้สร้างความกดดันให้กับนายซองดูฮีเป็นอย่างมาก
โธ่บักดูฮี ตายแน่เลยทีนี้
แล้วในตอนนั้นเองนายซองดูฮีก็ได้เห็นลุงอ้วนๆเหมือนตือโป๊ยไก่คนหนึ่งกำลังนั่งเลียน้ำตาลที่ตนได้มาอย่างเอร็ดอร่อยอยู่
นี่ลุงทำอะไรน่ะไม่รีบแกะสลักเดี๋ยวก็ตายหรอก ไม่รู้ก็มันอร่อย ตะกะไปไหมเนี่ยลุง เดี๋ยวก็โดนยิงตายหรอกนะ ไม่รู้ ไม่สนใจ โธ่ลุงไม่รู้บ้าบออะไรของลุงเนี่ย พูดเป็นแต่ไม่รู้นึงไง ก็บอกว่าไม่รู้ไง ถามอยู่ได้ เดี๋ยวก็ต่อยซะนี่
ในตอนนั้นเองพอนายซองดูฮีเขามองดูลุงที่เลียกินน้ำตาลอยู่ เขาก็ได้นึกวิธีดีๆออกว่าตนนั้นเลียกินน้ำตาลเพื่อทำให้น้ำตาลบางลงจากด้านหลังของรูปที่ถูกแกะสลักไว้ในน้ำตาล มันก็จะทำให้น้ำตาลนั้นหลุดออกมาง่ายขึ้น นายซองดูฮีจึงรีบเลียน้ำตาลของตนเองทันที และพอคุณลุงเห็นนายซองดูฮีทำอย่างนั้น ก็จึงได้ทำตามเขาเช่นกัน จนสัญลักษณ์น้ำตาลมันหลุดออกมา แล้วคุณลุงและนายซองดูฮีก็ผ่านเข้ารอบต่อไปก่อนที่เวลาจะหมดลง ส่วนลุงเจ้าของไอเดียจอมตะกละที่เลียกินน้ำตาลที่ชอบพูดว่าไม่รู้ไม่รู้ เขาก็กำลังนั่งหลับในระหว่างเลียกินน้ำตาลอยู่จนหมดเวลา และเขาก็ถูกกำจัด
อ้าว หลับในเวลาเล่นเกมอยู่เนี่ยนะลุง ลุงจะชิลไปไหนเนี่ย
และพอกลับมายังที่พักหลังแข่งเกมเสร็จ คุณลุงก็ได้ขอบคุณนายซองดูฮี ที่วิธีของเขาทำให้ลุงผ่านเข้ารอบมาได้
ขอบคุณนะพ่อหนุ่ม เพราะวิธีของพ่อหนุ่มแท้ๆ เลยทำให้ลุงรอดมาได้
มันไม่ใช่วิธีของผมหรอกลุง มันเป็นวิธีของลุงไม่รู้ไม่รู้ที่โดนยิงตายไปแล้วต่างหากล่ะ
อ้าว งั้นเหรอ
แล้วในตอนนั้นเองสาวเกาหลีเหนือก็เดินมาหานายซองดูฮีด้วยความแปลกใจ นี่นายรอดมาได้ด้วยเหรอเนี่ย เก่งดีนี่
เลิกเรียกฉันว่านี่สักทีเถอะ ฉันมีชื่อนะ ซองดูฮี นั่นแหละชื่อของฉัน แล้วเธอล่ะ
แล้วทำไมฉันต้องบอกชื่อนายด้วย ฉันไม่ได้อยากจะรู้จักนายสักหน่อย
ก็ถ้าเราอยากจะอยู่รอดที่นี่ เราควรรวมกลุ่มกันไว้ไม่ใช่หรือไง ในนี้มันมีแต่พวกชั่วทั้งนั้น
ชื่อของฉันน่ะเหรอ ฉันชื่อ แซบอีหลี
โห ชื่อบ้าอะไรเนี่ย แล้วลุงล่ะ ชื่อว่าอะไร ชื่อของลุง ชื่อของลุงน่ะเหรอ ลุงชื่อ
ทั้งสองคนตั้งใจฟังมากว่าคุณลุงชื่ออะไรก่อนที่คุณลุงจะพูดต่อว่า
ว่าแต่ลุงชื่ออะไรนะเฮ้อพ่อหนุ่ม
จบดีกว่านะ ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใครด้วยนะคะ แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจวิดีโอนี้ กับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น หรือขอเรื่องผีที่อยากให้เรานำมาทำเป็นการ์ตูนได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ